I've been broke, yeah, I've been rich. I always chose the latter. Start of the foreign whips, no matter what the weather. Mama think I'm better.
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Racer R หก อีกเช่นเคยนะครับ โอเควันนี้ผมกำลังเดินทางไปที่จอหอนะครับผมเป็นดินแดนที่ biker เขากลัวที่สุดในโลกเลยนะครับ แต่วันนี้ผมมีคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่ทุกคนจะออกรถ เป็นรถทรงสปอร์ต หรือว่าจะเป็นรถ เอ่อที่เป็น sport touring นะครับ เราจะมาดูกันว่าการมุดของผมและก็แต่ละคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เราไปชมกันเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมมันเป็นสภาพอากาศที่ฝนตกติดกันประมาณ ห้า วันได้ สี่ วันได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ คือผมเนี่ยก็เพิ่งออกมาเลยนะครับ วันนี้ก็จู่ๆฝนก็หายไปนะครับ คือในคลิปคงจะไม่เห็นหรอกครับว่ามันตกแบบไหนนะครับ คือจริงๆอ่ะมันครึ้มมากเลยนะข้างบนท้องฟ้านี้อาจจะดูสว่างสวยไปหน่อยนะครับ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่งั้นเลยนะครับผม
Three hours later.
โอเคก็ตอนนี้จราจรค่อนข้างที่จะติดหนักเลยนะครับผม โอเคเราก็กำลังออกมาแล้วนะครับ โอ้คือจริงๆมันมุดยากนะสำหรับมือใหม่นี่จะขี่นี่ต้องระแวงเสียวๆหน่อยแหละ นิดนึงนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกัน ถึงจะขี่บ่อยขี่ชินก็เถอะแต่ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ เออเออโอ้สวัสดีครับพี่ ซี บี อาร์ ไม่ใช่ ซี บี อาร์ ดิ ซี บี เอ่อเป็นตัว touring นะครับผม ห้าร้อย เอฟ นะครับ ห้าร้อย เอ็กซ์ หรือ F นี่แหละผมจำไม่ได้นะ หุยสาว อืม น่ารัก โอเคไปกันต่อนะครับ โอ้ร้อน ร้อนมากเลยทุกคน คือแบบแย่มากอะรถติดอะทีนั้นวันนี้อากาศไม่ใช่เป็นแดดออกนะครับ ยังพอไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ แต่หายใจยากมาก คือฝ้ามันขึ้นในหมวกนะครับผม โอเคเราก็จะตามพี่ น่าจะเป็นรุ่น เอ่อ โตโยต้าแคมรี่ป่ะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค ไปไปช้าช้าช้าๆอย่าดับนะมึง อย่าดับนะมึง โอเค อ๋อแล้ว ความมันเริ่มแล้ว โอ้ไปแล้ว ไปแล้ว จริงๆตรงเนี้ยผมคือผมไม่ได้จะตั้งใจที่จะเปิดคันเร่งนะครับ คือรอบมันมาครับทุกคน <laughs> ก็ต้องเปิดไปแล้วเมื่อกี้นี้ โอเค ก็อาจจะเสียงดังใครหลายคนนะครับ เพราะว่า คือต้องขออภัยจริงๆ <laughs> มันมันมือมันมันมือรถพวกนี้มันมันมือมาก แต่อย่าไปบ้าตามมันนะครับ รถพวกนี้เนี่ย โอเค โอ้โหรถติดมากเลย คือกูต้องมุดอีกแล้วเหรอ เออ อ่ะ อ่ะ มุดก็มุด อ่ะ ไอ้เหี้ย ถ้าไม่มุด วันนี้กูก็ขับรถไม่เก่งเว้ย มุดไปเลย เออ มุดไป มุดไป เออ ทำไมใบขับขี่ถึงต้องมีเส้นขาวมาให้เราขึ้นหรือมี รถเล็กนะครับ จะมีเหมือน เป็นเส้นยาวให้เราขับตรงตัวนะครับ นี่แหละครับ มันเป็นจุดที่ เราเอามาใช้กับรถพวกนี้ได้นะครับ ซึ่งผมไม่รู้มันจะเป็นถูกหรือผิดนะ แต่สำหรับผมผมยึดหลักตัวนั้นว่ามันช่วยผมได้เยอะเลย เวลา มีเส้นขาวอยู่ระหว่าง แล้วมีรถ เป็นช่องพอดีนะครับ ตัวนี้มันจะช่วยมากๆในการทำใบขับขี่ ถ้าคนทำใบขับขี่ทุกคนจะรู้เลย ทุกคนจะผ่านตรงนี้ยากมากนะครับ ถ้าไม่นิ่ง โอ้พี่ก็แซงไปแล้ว เฮ้ยพี่ พี่แซงผมนี้ผมคงต้องตามแล้วแหละพี่ตาม อย่างนี้ต้องตามนี่ก็แยกเทอร์มินอลนะครับผม โอ้โหไปแล้วพี่ พี่รอผมด้วยพี่ พี่ โอ้โห พี่ไม่รอผมเลย โอเค เราต้องระวังแยกนี้นะครับ รถค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากเลยทุกคน เออ น่ากลัวมากแยกเนี้ย เป็นอะไรที่น่ากลัวสุดเลยครับผม ไอ้เอาไปพี่ พี่รอผมด้วย พี่แกขี่เก่งมากเลยนะ คือดูพี่แกแล้วไม่น่าจะ ก็เป็นคนไทยแหละผมว่าแต่ ทำไมเขามีเอ่อไอตัวกัน เหมือนชูชีพอะนะเขาเรียกอะไรของรถบิ๊กไบค์อะ เออเขาซื้อมาใส่เลยนะ ผมว่าเขาต้องเป็นคนมีตังค์มากๆเลยแหละ พี่ ซี บี อาร์ ห้าร้อย เอ็กซ์ คันเนี่ย เออ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ดูดิ ดูพี่แกขี่เซียนมากครับ เซียนมาก คือจะบอกว่าผมขี่ตามลายแกมาเลยนะ <laughs> ไอเรื่องมุดเนี่ยผมขี่ตามลายแกมาเลยนะ เออก็มุมกล้องนี้เป็นมุมกล้องจากหมวกคาร์บอนของผมเองนะครับ ถ้ามันยังไม่โอเคไงก็ฝากบอกได้นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเราหมอบ ถ้าเวลาผมขี่แล้วเจอลมเร็วๆออกทริปหรือขับ เร็วนิดนึงแล้วหมอบเนี่ย ผมคิดว่ามุมกล้องโอเคสวยงามทุกคนจะต้องชอบแน่นอนนะครับผม คือถ้าไม่โอเคก็บอกผมนะ เดี๋ยวผมจะพยายามตกแต่งใหม่ ให้มุมกล้องมันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอเคก็ฝากติชมได้นะครับสำหรับ เอ่อมุมกล้องนะครับ โอเคเรามาดูการมุดกัน ชู skill การมุดอันอ่อนด้อยของผมนะครับผม ช่องอื่นอาจจะมุดเก่งนะครับ แต่ผมเป็นคนสายตาไม่ดีนะครับผมเลยค่อนข้างที่จะมุดยากนิดนึง เพราะว่าผมไม่มีความมั่นใจเรื่อง การมองนะครับผม มุดหน่อยละกัน <laughs> วายมุดดูดูลายพี่คันหน้านะ แกเป็นรถทรงทัวริงไง
มุดได้อยู่นะ
แกเลยต้องหามุม
ไม่ใช่คนมุดเก่งขนาดนั้นดิ
ที่จะมุดซ้ายมุดขวาไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม ส่วนเรารถสปอร์ตนะครับ ก็ ใจไม่ถึงนะครับผม <laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับว่าขี่รถสปอร์ตจะมุดยากนะครับ ยากเฉพาะตอนที่รถเขาบีบเข้ามาหากัน ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง นะครับ บางทีรถ สังเกตมองให้ดีๆ สังเกตไว้เยอะๆนะครับ ว่ารถเขาจะเบียดกันมากน้อยแค่ไหน ให้ คิดวิเคราะห์ไว้ก่อนที่จะมุดเสมอนะครับ ไม่ใช่มุดเลยมุดอย่างเดียวมุดอย่างเดียว เราไม่รู้ว่ารถเขาแคบขนาดไหนเบรกหัวทิ่มไม่ก็อาจจะ ล้มได้นะครับผมต้องระวังต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับสายมุด โอเคต้องระวังนะครับ โอเคแล้วผมก็จอดรอ แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าพี่แกก็ไปไม่ได้ ผมก็ไม่รีบครับ ผมไฟแดงจอดหน้าหน้ามันอันตรายครับ มันไม่ค่อยโก้เท่าไหร่นะครับผม <laughs> พูดแล้วขำ ไม่อยากเกมนะครับผม โอเค ผมก็ออกมาแล้วนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ ซี บี อาร์ แกก็ อยู่ ด้านหลังผมนี่เองนะครับ ซึ่งทำไมผมถึงตัดมาอย่างนี้ โอ้ยรถคันสีแดง เพราะว่าผมกลัวว่ามันจะยาวเกินไปสำหรับทุกคนไงครับผม คือมันจอดไฟแดงรอนานมาก จริงๆมันไฟเขียวแล้วแหละ แต่มันรอนานมากเลยทุกคน ผมก็ได้ขี่แบบชิวๆนะ อืม พี่แกก็จะแซงทางซ้ายไปนะครับ คอยดู สาม สอง หนึ่ง แมป อ้าว ยังไม่มา <laughs> เดี๋ยวแกก็มาครับผม คือ GoPro เนี่ยผมลองทำเป็นแบบว่าใส่ไมค์ไปแล้ว แล้วตบมือให้มันพร้อมกันนะครับ คือผลที่ออกมาคือภาพเร็วกว่า แต่ ตัวผมพูดช้ากว่า แล้วมันไม่ตรงกัน ก็เลยต้อง ทำไงได้ล่ะครับ ต้องมาพากย์ที่หลังเอาเนี่ยแหละครับ เนี่ยคือปัญหาตอนนี้ที่ผมแก้ไม่ได้ ปกติ GoPro มันทำได้เว้ย คือแต่ข้อเสียตอนนี้คือภาพมันเร็วกว่า คือภาพมันเร็วกว่า เอ่อ ภาพมันเร็วกว่าตัวที่ผมพูดเนี่ย มัน มัน มันทำยากมากเลยตอนเนี้ย ผมพยายามแก้อยู่ เอ่อ ก็ตอนนี้ก็ชมคลิปผมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดละ โอเค